สวัสดีครับมาพบกับผมนายรักต้นไม้กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นายรักต้นไม้มี เกร็ดความรู้และสาระดีๆเกี่ยวกับการปลูกยางนาและพะยุง ถ้าจะปลูกเอามาใช้งานให้โตเร็วควรปลูกระยะห่างเท่าไหร่ดีครับท่านผู้ชม นายรักต้นไม้มีคำตอบในคลิปนี้ครับ เราจะมาดูกันนะครับว่า ถ้า เราจะ ปลูกยางนาให้ต้นโตเร็ว แล้วก็ได้ผลดีนะครับ เอามาใช้งานได้เร็วๆนะครับภายใน สิบห้าถึงยี่สิบ ปีที่ เขาควรจะเป็นครับท่านผู้ชม ก็ควรจะปลูกในระยะ สี่คูณสี่ สี่คูณห้า หรือ สี่คูณหก ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม อย่าให้ต้นระยะ ห่างของต้นระหว่างต้นเนี้ยอย่าเกินสี่เมตรนะครับเพราะว่า ถ้า ห่างเกินไปมันก็ต้นใหญ่ครับท่านผู้ชมแต่ท่านจะเสียพื้นที่ โดยใช่เหตุนะครับ แต่ถ้าสี่คูณสี่ สี่คูณห้าหรือสี่คูณหกนี้ จะเป็นระยะ ที่ทำให้ต้นยางนาของท่าน โตเร็วนะครับแล้วก็ ภายในหนึ่งไร่นี้ท่านก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยต้น หรือไม่ถึงหนึ่งร้อยต้นนะครับถ้าเป็นระยะห่างสี่คูณห้าหรือสี่คูณหกนะครับก็จะลดน้อยถอยลงมานะครับถ้าสี่คูณสี่ก็จะอยู่ที่ ประมาณหนึ่งร้อยต้นนะครับก็อันนี้เอามาให้ท่านผู้ชมได้ รับชมนะครับเพราะว่าเกิดจาก คำถามจากทางบ้านแหละครับว่าถ้า พี่นายรักต้นไม้นะครับถ้าผมจะปลูก ต้นยางนาเอามาใช้เนื้อไม้นะครับควรปลูกระยะเท่าไหร่ดีนะครับเพราะว่าใน คลิปที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับที่อยู่ต่อหน้านะครับ ท่านเจ้าของสวนปลูกอยู่ที่ระยะสองคูณสองครับท่านผู้ชมก็ถือว่า ถี่มากนะครับเพราะว่าท่านปลูกเพื่อเก็บเห็ดครับท่านผู้ชม ก็อาจจะต้น เล็กไปนิดนึงนะครับตอนนี้อายุแปดปีแล้วครับท่านผู้ชม ก็ ตอนนี้เป็นช่วงฤดู ผลิใบเอ้ยใบไม้ร่วงนะครับก็จะทำให้ ต้นยางนา ที่นี่นะครับอันนี้เป็นคลิปของปีที่แล้วครับท่านผู้ชม ก็จะเห็นแสงแดดตกลงมาอยู่นะครับ แต่นะครับช่วงฤดูฝนแบบนี้ครับท่านผู้ชม ก็ สุดยอดเลยครับมองไม่เห็น แสงอาทิตย์ตกลงมาที่พื้นอย่างแน่นอนนะครับก็จะทำให้ ต้นไม้เบียดเสียดกัน เยอะเกินไปนะครับสำหรับยางนานะครับที่นายรักต้นไม้เอามาฝากในวันนี้เนาะ นะครับก็ ต้นถัดมาครับท่านผู้ชม ก็เป็นต้นพยุงนะครับเราจะมาดูกัน ว่าพยุงเราควร ปลูก ระยะเท่าไหร่ดีที่จะ ได้เชื้อได้ใช้เนื้อไม้เร็วๆนะครับในการที่เราจะเอาไปใช้งานเพราะว่าต้นไม้ชนิดนี้ก็เหมือนกันกับ ต้นยางนาละครับ อายุ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีขึ้นไปครับท่านผู้ชมถึงจะนำเนื้อ เอาไม้มาใช้เนื้อไม้ได้นะครับ ก็ สำหรับพยุงแล้วนะครับ นายรักต้นไม้อยากจะแนะนำให้ปลูกในระยะ สอง คูณสี่ครับท่านผู้ชม ทำไมต้องมีสองครับ เริ่มต้นที่สองคูณสี่ก่อนครับท่านผู้ชมเพราะว่า ต้นพยุงไม่เหมือนต้นยางนาครับจะไปปลูก สี่คูณสี่ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าเราปลูกที่สองคูณสี่เราก็จะได้อยู่ที่สองร้อยต้นนะครับปัญหาของ ต้นไม้ชนิดนี้ครับท่านผู้ชมกิ่งก้านของเขา ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ มีใบที่เยอะด้วยเวลาฝนตกลงมานะครับหรือลมกระโชกหน่อยนะครับ จะเปราะมากๆครับสำหรับพยุง หักง่ายมากแล้วก็เป็นปัญหา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับถ้าเราปลูกใน ระยะ สองคูณสี่นะครับ ก็จะทำให้ ต้นของเขานะครับ ตรงด้วยครับท่านผู้ชมเพราะว่าพยุงนิสัยของเขาเวลาปลูกปุ๊บจะชอบขึ้นมาทีละสองสาม ก้านนะครับสองสามต้นครับท่านผู้ชมแตกแขนงออกมาครับอันนี้ก็เป็นที่ เป็นข้อที่จำกัดที่ทำไมนายรักต้นไม้ถึงแนะนำให้ปลูกสองคูณสี่หรือสี่คูณสี่นะครับสำหรับต้น พยุงครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน ตอนที่ปลูกต้นไม้อยู่ในณขณะนี้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์ลงมาในด้านล่างด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ